ฉันถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ
นี่เธอ เธอเห็นผู้ชายใส่สูทสีน้ำเงินวิ่งผ่านมาแถวนี้มั้งไหม
ไม่เห็นนะคะ
หายไปไหนแล้ววะ ขอบใจ
มาส่งถังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันเอาถังลงให้ค่ะ เฮ้ย
เบาๆสิคุณ
แหม แฟนมาช่วยทำอาหารกินด้วยดีจังเลยนะครับ
เฮ้ย ไม่ใช่นะคะ คือไอ้ตาหมอนี่
นี่ตัวเอง พูดอยู่นั่นแหละลูกค้ารอแล้วเนี่ยมา ช่วยกันยกถังนะ
เออโอเค โอเค
วางไว้ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวผมยกเข้าบ้านเอง ขอบคุณครับ
ค่ะ อ่ะ เนี่ย แล้วสรุปนายเป็นใครเนี่ย มาอยู่ในถังนี้ได้ไง
เอ่อคือผม เชี่ย
เฮ้ย คุณทำอะไรอ่ะนี่มันรถฉันนะ
ไม่มีเวลาแล้วคุณรีบขึ้น
อะไรวะ
โอ้ย
เฮ้ย อาร์ต จะหนีไปไหนอะกลับมาเดี๋ยวนี้นะโถ่เว้ยโอ๊ย
เฮ้ย คุณ คุณ คุณขับรถไปปะเนี่ย
ก็เพิ่งขับเป็นเมื่อกี้นี่แหละ
ฮะ เพิ่งขับไปเมื่อกี้ คุณเจี๊ยตามมา
คุณเด็กเด็ก คุณ คุณ คุณลุก เฮ้ย โอ้ย อุ้ยคุณ เบาๆสิ จุกหมดแล้วเนี่ยโอ้ย
หืม ยังมีหน้ามาว่าฉันอีกเหรอฮะ เป็นเพราะนายนั่นแหละ ขับรถภาษาอะไรเนี่ยได้มาจบที่พงหญ้าแบบเนี้ย
นี่คุณ เลิกบ่นสักทีจะได้ไหม เราสองคนไม่คอหักตายก็ถือว่าบุญแล้วเนี่ย
อ่ะ แล้วสรุปอ่ะ นายเป็นใคร มาจากไหนอ่ะ แล้วหนีอะไรมา
ถ้าบอกความจริงยายนี่ว่าเราเป็นใคร เกิดยายนี่เอาไปบอกคนอื่น มีหวัง เราโดนตามตัวเจอแน่
โอ้ยโอ้ย คุณ ทำไมมันปวดหัวแบบนี้เนี่ย แล้ว ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วผมชื่ออะไรคุณ
นี่ อย่ามาเล่นมุกความจำเสื่อมนะ ฉันไม่เชื่อหรอกเมื่อกี้ยังปากดีอยู่เลย
คือผมพูดจริงๆนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครอ่ะ
จริงเหรอ นี่ คุณหัวกระแทกแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยไม่ดีวะเนี่ย อ่ะงั้นคุณมาขึ้นเลยเดี๋ยวฉันพาไปส่งโรงพยาบาลไป
ไม่ได้ ถ้าเราไปโรงพยาบาลนะ มีหวังตัวตนของเราเนี่ย ต้องถูกเปิดเผยแน่ๆเลยอะ ไม่ได้คุณ ผมไม่ไปโรงพยาบาล
ทำไมอ่ะ
เอ่อ คือ ผมไม่มีเงินจ่ายค่ารักษานะครับ
โอ้โห แล้วทำไงล่ะเนี่ย
งั้น เอาแบบนี้ก็แล้วกันคุณ คุณปล่อยผมไว้ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวผมเอาตัวรอดเอง
โอ้ยได้ไงอะคุณฉันไม่ทิ้งคุณไว้คนเดียวหรอกเงินก็ไม่มีความจำก็เสื่อม งั้นเอางี้ ไปอยู่กับฉันก่อนปะ เอาอึ้งอึ้งอึ้งอะไรขึ้นรถ
ครับ ครับ
ช่วยหน่อยสิ
มาได้ไงวะเนี่ย โอ้ย ผมขับไหมคุณ
ฉันขับเอง เอาคุณขึ้นสิ
ครับ
โอ๊ย ขอโทษคุณ อืม ถึงแล้วคุณลงได้แล้ว
ว้า นี่ใครอะแฟนเหรอ
โอ้ยแฟนอะไรล่ะพี่
เอ้า แล้วถ้างั้นใครอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะก็ว่าจะถามอยู่แต่ว่าดันรถล้มความจำเสื่อมซะก่อนนะดิ
แล้วทำไมแกไม่พาไปส่งตำรวจ
เออ ไม่ได้ครับ ไปหาตำรวจไม่ได้ครับ
ทำไมอะ
เออคือ ผมขอให้ความทรงจำผมกลับมาก่อนนะครับแล้วค่อยไปแจ้งตำรวจ
น้ำว้า ว่าไง
ก็ตามเขาละพี่มันเป็นสิทธิ์ของเขานี่
เออ แกว่าไงพี่ก็ว่างั้นแหละ เออ แล้วนี่หิวไหมอะ กินอะไรกันมาหรือยัง เดี๋ยวพี่ทำก๋วยเตี๋ยวให้กิน
คงไม่ต้องถามแล้วมั้งคะว่าหิวไหมเสียงดังฟังชัดขนาดเนี้ย
<laughs> ถ้างั้นก็เดี๋ยวพาเขาไปนั่งรอก่อน เดี๋ยวพี่เอาก๋วยเตี๋ยวไปให้
โอเคค่ะ ไป
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณมาแล้วจ้ะ
ขอบคุณมากครับ อื้อหือ ก๋วยเตี๋ยวชามนี้อร่อยมากอะคุณ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ผมไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวที่มันอร่อยขนาดนี้มาก่อนนะ
เวอร์นะคุณ
ผมไม่ได้เวอร์นะครับ ผมพูดจริง
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวสูตรเนี้ยเป็นสูตรของครอบครัวเราเองจ้ะ
ๆเออแต่ว่า ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะครับ แต่ทำไมถึงไม่ค่อยมีลูกค้าเลยอะ
ทำเลมันไม่ดีอะคุณ อีกอย่างอะเราสองคนพี่น้องอะก็ไม่ได้มีเงินเก็บมากมายอะไรขนาดนั้นอะก็เลยต้องเช่าที่นี่ไปก่อน ก็อย่างว่าละคุณ พอทำเลไม่ดีอะก็ไม่มีลูกค้า ต่อให้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยขนาดไหนก็เถอะ แต่โชคยังดีนะ ที่ฉันน่ะยังมีบริการส่งถึงบ้านบ้าง ก็ยังพอขายได้ แต่สุดท้ายอะมันก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันอยู่ดี
รีบกินเถอะคุณ เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวจะเย็นซะก่อน
ครับ
คุณ คุณบาดเจ็บเหรอ
เฮ้ย โหย ผมไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
รีบกินเถอะคุณ เสร็จแล้วจะได้ไปทำแผลเดี๋ยวฉันทำให้
ครับ โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
แสบเหรอคะ
อืม โอ้ย
เอ่อเดี๋ยวฉันติดพลาสเตอร์ให้นะคะ
ครับ โอ้ย
อะไรคุณ เสร็จเล่า
ขอบคุณนะครับ
<coughs> ทำแผนเสร็จหรือยังจ๊ะ จะได้ไปช่วยพี่ขายของ
อ๋อ ลูกค้ามาสั่งก๋วยเตี๋ยวเหรอพี่
ใช่ ให้ไปส่งที่แยกสามโคกอ่ะ
ได้จ้ะ
เดี๋ยว ผมไปช่วยด้วยครับ
ได้แล้วจ้ะ พี่ฝากด้วยนะ
จ้ะ แน่ใจนะคุณว่าจะไปส่งก๋วยเตี๋ยวกับฉันน่ะแดดมันร้อนนะ
แน่ใจสิครับ ผมไม่อยากอยู่เฉยๆอ่ะ พวกคุณอุตส่าห์ช่วยผม แถมยังให้ก๋วยเตี๋ยวผมกินอีกอะ ผมก็เลยอยากช่วยงานคุณบ้าง เพื่อเป็นการตอบแทนนะครับ
ได้ค่ะงั้นไปกันเลยค่ะ ขึ้นมาเลยคุณ ก่อแน่นๆนะคุณไปส่งก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าจะช้าไม่ได้เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเย็น
นี่ครับ ขอบคุณครับ
ร้านปิดแล้วจ้ะ
ฉันไม่ได้มาซื้อก๋วยเตี๋ยว นายส่งฉันมาทวงค่าเช่า
เออพ่อหนุ่มน้อย เอาไว้วันอื่นได้ไหมจ๊ะ พอดีวันเนี้ยฉันเพิ่งขายได้แค่ออเดอร์เดียวเองอะจ้ะ
สัญญาต้องเป็นไม่ได้เว้ย สัญญาต้องเป็นสัญญา ถ้าแกคิดจะเช่าที่นี่ต่อนะ ต้องจ่ายค่าเช่าให้ตรงเวลาเว้ย ไม่งั้นแกก็เก็บข้าวของออกจากร้านไปเลย
เออ
พี่แอน พี่แอนเกิดอะไรขึ้นคะ
น้ำว้า เจ้าหนี้เขามาทวงค่าเช่าอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
เออ พี่จ๋าพอดีว่าพวกเราสองคนยังเก็บเงินได้ไม่พออ่ะขอเลื่อนไปสักสามวันได้ไหมจ๊ะ
ก็บอกว่าไม่ได้ไง ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วไงวะ ฮะ
นี่คุณครับ หยุดเถอะนะครับ เป็นผู้ชายเนี่ย ขึ้นเสียงใส่ผู้หญิงแบบเนี้ยมันดูไม่สุภาพเลยนะครับ
เออ เดี๋ยวฉันมาใหม่พรุ่งนี้ เตรียมเงินไว้ครบด้วยนะเว้ย
อะไรวะ บทจะไปก็ไปง่าย
นั่นสิคะ
พวกคุณ ค้างเงินค่าเช่ากี่บาทครับ
แล้วคุณจะอยากรู้ไปทำไมอะคะคุณเองก็ไม่มีเงินนี่รู้ไปอะคุณก็ช่วยอะไรพวกเราไม่ได้อยู่ดีอะ
ๆเออ <laughs> อย่าไปถือสาน้ำว้ามันเลยนะคะ มันก็เป็นของมันแบบนี้แหละค่ะ ปากร้ายแต่ว่าใจดี
แล้วสรุป คุณแอนค้างเงินค่าเช่ากี่บาทครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะคะ นี่พรุ่งนี้มันก็บอกว่าจะมาอีก ไม่รู้ว่าจะหาทันหรือเปล่าเลยอะ
แกแน่ใจนะว่าแกเห็นอาร์ตจริงๆอะ
แน่ใจครับคุณบิว ไม่ผิดตัวแน่ๆครับ ผมเห็นคุณอาร์ตอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่กลางซอยที่เช่าที่ของคุณบิวนะครับ
ได้ งั้นพรุ่งนี้เราไปที่นั่นกัน
ครับ
ไหวไหมคุณเหงื่อท่วมเชีย มาเดี๋ยวฉันเช็ดให้
ขอบคุณนะครับ
เลิกทำหน้าแบบนั้นได้แล้วคุณ เช็ดเองเลยไป
<coughs> ทำอะไรจ๊ะ
ซับเหงื่อ
อาร์ต
บิล คุณ มาที่นี่ได้ไง
บังเอิญจังเลยนะคะที่คุณเนี่ยมาซ่อนตัวอยู่ที่บ้านลูกหนี้ฉัน
เดี๋ยวนะคะ คุณคือผู้หญิงคนเมื่อวานที่มาถามฉันนี่ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
ส่งตัวคู่หมั้นฉันมาเดี๋ยวนี้
คู่หมั้นงั้นเหรอคะ
ใช่ คุณอาร์ตเนี่ยเขาเป็นทายาทของบริษัท บี เอส ซี แล้วก็เป็นคู่หมั้นของฉันด้วย
ทายาทบริษัท บี เอส ซี แต่ว่าบริษัทนั้นน่ะมันใหญ่โตมากเลยนะคะ ไหนคุณบอกว่าคุณไม่มีตังค์ติดตัวเลยสักบาทอ่ะ คุณโกหกฉันทำไมอ่ะ
นมวะ คุณใจเย็นก่อนนะครับ คุณฟังผมพูดก่อนนะ ที่ผมต้องโกหกคุณน่ะเพราะว่าผมไม่อยากให้คุณรู้ตัวตนที่แท้จริงของผม ผมเกรงว่าบิวเขาอะจะตามตัวผมเจอ
แล้วทำไมคุณถึงไม่อยากให้คู่หมั้นตามตัวเจอด้วยอ่ะ
เพราะว่าผมไม่ได้รักเธอไงครับ ผมเลยไม่อยากแต่งงานกับเธอ
อาร์ต คุณกล้าพูดคำนี้ต่อหน้าคนอื่นได้ไงรู้ป่าวว่าฉันเสียหน้าแค่ไหนอะ
ผมพูดความจริงครับ พอเถอะนะบิว คุณเลิกวิ่งตามคนอื่นที่เขาไม่รักคุณสักที คุณทั้งสวยทั้งรวยทั้งฉลาดอ่ะ คุณอย่ามายึดติดกับผมเลย
ทำไมงั้นเหรอ ก็เพราะว่าไอ้ธุรกิจบ้าๆที่ครอบครัวของเราสองคนเป็นหุ้นส่วนกันไงคุณคิดแต่ว่าฉันอยากจะทำแบบนี้อ่ะถ้าไม่ใช่เพราะว่าครอบครัวฉันเนี่ยกดดันฉันให้ฉันแต่งงานกับคุณอ่ะ
เพียงแค่ต้องการอยากจะได้เงินมรดกเนี่ย คุณถึงขั้นยอมแต่งงานกับคนที่คุณไม่รัก แล้วเขาก็ไม่รักคุณเลยเหรอ แล้วแบบนี้คุณจะมีความสุขเหรอบิว
คุณไม่ใช่ฉันอ่ะคุณไม่มีวันเข้าใจหรอกว่าการที่โดนคนอื่นบังคับอ่ะมันเป็นยังไง
คุณอยากจะทำตามคำสั่งของคนอื่นเนี่ย คุณก็ทำไปเลยนะครับ แต่ผมขอทำตามใจตัวเอง ผมจะไม่ยอมให้ใครมาบังคับผมเด็ดขาด ต่อให้มันเป็นเรื่องธุรกิจครอบครัวก็ตาม
อาร์ต คุณพูดแบบนี้คุณจะไม่กลับไปกับฉันใช่ไหม
ไม่ครับ
ได้ ในเมื่อคุณปฏิเสธฉัน พวกแกสองคนพี่น้องก็เตรียมเก็บของออกไปจากที่ของฉันได้เลย
เออคุณคะ อย่าทำอย่างนั้นเลยนะคะฉันสัญญาค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะหาเงินค่าเช่าเนี่ยมาให้คุณให้หมดเลย ขอร้องเถอะนะคะขอที่ทำมาหากินให้พวกเราเถอะนะคะ
ไม่ ฉันไม่มีวันปล่อยที่ของฉันให้กับพวกที่มันไม่มีปัญญาจ่ายค่าเช่าหรอกนะ
ทำไงดีอะน้ำว้า